คือเพิ่นเลี้ยงมาก็เปอร์เซ็นต์รอดก็
นี่แหละครับ
90 97% ละไปครับเนี่ย
อาทิตย์แรกที่เอามาลง
นี่เริ่ม
ประมาณนิ้วก้อยนะครับ
ประมาณนิ้วก้อย
ประมาณนิ้วก้อย แต่ตอนนี้มัน
นิ้วโป้งแล้ว
มันใหญ่กว่านิ้วโป้งนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาภาร channel นะครับเนาะ จาก EP 1 เนาะครับ นี่สิมา EP 2 มี FC ถามเข้ามาว่าการเลี้ยงอันปลาช่อน EP แรกนี่คือว่าบ่ได้เอาถุงลงไป
แช่น้ำ
แช่น้ำเนาะครับ FC เพิ่นก็โดยความหวังดี เพิ่นคือว่าเพิ่นถามมาว่า คือบ่เอาถุงลงไปแช่น้ำไว้ก่อนให้มันนั่นปรับสภาพน้ำ อันนี้ก็สิมาติดตาม สิมา
ผลลัพธ์เป็นแนวใด
ผลลัพธ์มันเป็นจั่งใด สิมาถามเพิ่น ผู้เพิ่นเลี้ยงนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ มันเป็นจั่งใดการที่เฮา
สวัสดีครับ
ที่เฮาลงมาแล้วไหม นี่ก็ประมาณ
หลานสาวมาพร้อมมาให้
2 อาทิตย์เนาะ
นี่นะครับ มาเบิ่ง
ว่าเพิ่นว่ามันรอดบ่ มันเหลือบ่ มันสิอยู่บ่นะ เพิ่นถามนะ ครับ
นี่ครับ จากมื้อนั้นตัวประมาณบ่เท่านิ้วก้อยเด้ เบิ่งเด้อเพิ่น
มื้อนี้ก็พอดีมาให้อาหารพอดีเนาะ ที่มาติดตาม
มีกุ้งฝอยครับ
มาอัปเดตให้ FC เบิ่งครับ
มีมาทางนั้น เบิ่งเด้อเพิ่นสิกินเหยื่อบ่กินเหยื่อ
ผู้ใดต้องการสิเลี้ยงปลาค่อนี่ นี่ก็อีก
หว่านให้มันเลย ได้เวลาเพิ่นก็มา
นี่ก็อีกอาชีพหนึ่งที่ทำเงินเนาะครับเนาะ เนี่ย
โอ้ ไม่ต้องหว่านไปไกลนี่ หว่านนี่
นี่ จากคลิปที่แล้วนี่ลงอะประมาณ 2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์เต็มวันนี้
ลงไปนี่ 1,000 ตัว เปอร์เซ็นต์มันรอดหลายปานใดครับเนี่ย
ตอนนี้ที่ผมสังเกตนะครับ ดูแลก็ที่ผมนับตัวที่มันตายเนี่ยประมาณเจ็ดตัวครับ
ประมาณเจ็ดตัว ก็ถือว่าอยู่ใน
เห็นมันลอยน้ำหรือว่า
ครับ มันหงายท้องขึ้นมา มันตาย เขาก็สังเกตดูเช้าดูแลงแหละ
อยู่ในที่เท่านั่นอยู่ กำหนดอยู่ หัวอาหารประเภทหัวอาหารนี่
ใช่ไหม วันตรงนี้ลูก
มันเป็นนี่หยังเนี่ย
ครับ
หัวอาหาร
อันนี้เขาให้อาหารที่มีโปรตีนสูงจักหน่อยครับ
โปรตีนสูง อ๋อ
ครับ อันนี้ผมใส่อาหารกบครับ
อาหารกบ
อันนี้อาหารกบเล็กก่อน แรกๆ อาทิตย์แรกเขาใส่ให้เกียรติน้ำกับอาหารกบเล็ก
นี่ครับ ก็ขอบคุณ FC ที่เพิ่นคอมเมนต์มา เพิ่นนั่นก็ขอบคุณหลายๆ ครับ
ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นห่วงที่ว่าบ่เอาแช่น้ำไว้ก่อน เพราะว่าเนื่องในมื้อนั้นก็มีเหตุผล <laughs> ฟ้าว เวียกแนวอื่น
ฟ้าวน้ำ นี่ครับ คือเพิ่นเลี้ยงมาก็เปอร์เซ็นต์รอดก็
นี่แหละครับ สอง
97% ละไปครับเนี่ย
อาทิตย์แรกที่เอามาลงโตประมาณนิ้วก้อยนะครับ
นี่เริ่ม ประมาณนิ้วก้อยนะฮะ
ประมาณนิ้วก้อยแต่ตอนนี้มัน
ตอนนี้โป้งแล้ว
ใหญ่กว่านิ้วโป้งนะครับ นะครับเบิ่งเลยครับพี่น้อง
นี่ก็เบิ้งน้ำกันครับนี่
มันใหญ่อยู่
เวลาเพิ่นให้อาหารมันกินมานี่ครับ
ประมาณนิ้วโป้งไปตีเป็นนิ้วโป้ง
เปอร์เซ็นต์รอดหลายอยู่ครับ
ได้ครับ
อย่าเพิ่งใหญ่กว่านิ้วโป้งประมาณนิ้วโป้งไป
นะเห็นไหม
ขอบคุณ FC หลายๆที่เป็นห่วงครับ
ผู้ใดว่าปลาคอบ่กิน เหยื่อเม็ดนี่บ่แม่นได้มาเบิ่งเด้อ นี่ละมองเพิ่นนี่ ว่าลงบาทนี้ก็เบิดบาทนี้เลยผมใส่แล้วนะ
เนี่ย
นะ
กินเงี้ยดี
กินหัวอาหาร
เอา
มันบ่
ด้วยกัน
วานตรงนี้ลูกเนี่ย
กินหัวอาหารด้วยกันนะครับ
เนี่ย
ปลาหน่อย
นี่ครับใครต้องการเลี้ยงก็คือเบอร์เดี๋ยวผมจะอัปเดตเบิ้งให้เบิ้งเรื่อยๆ
บ้าน ตอนแรกกระเพาะเพิ่นบ่ทันขยายบ้านเฮาเฮ็ดเพาะกระเพาะเพิ่นขยายเฮาอัดเข้าไปกระเพาะเพิ่นขยายบัดเพิ่นสิโตเร็ว
ขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงนะครับนี่ก็มาอัปเดตให้เบิ้งแล้ว
เมื่อภายในพริบตาเลย
ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เป็นห่วงเด้อแต่ว่าก็ ถือว่าผ่านไปได้ดีอยู่ช่วงระยะแรกครับผมเดี๋ยวมีปัญหาหยังก็สิได้อัปเดตสู่ฟังดอก
อัปเดตไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ว่ามีผลยังไงยังไง
วานให้มันเลยพื้นดินไปลูก
ไกลเกินไกลเกิน
นี่ครับเพิ่นล้อม
ว่าไม่ครับย่ำฝนมามันสิเบือน
รั้ว ต้องเฮ็ดให้มิดชิดก็นี่
ผมเป็นยังดอกเดี๋ยวเตรีย
ว่าจะพอฝนดอกกับคนน้ำ
คนทำ
มหน้าไฟไว้แล้ว
<laughs> นะครับเนาะ
มันเฮียลงตั้งแต่พี่แม่ลูก <laughs> มันก็สอบหลายบาทอยู่ดิ
เตรียมหน้าไฟไว้แล้ว
โอ้
เนี่ย
พญายท้องเตรียมหน้าไฟไว้แล้วว่าจะฝนตกมา
คน บัวให้อาหารป่าไหมเพิ่น
แม่หวานลงตรงนี้ลูก
<laughs>
อันนี้พี่เซนเตอร์ครับเนี่ย
เนี่ย พรีเซนเตอร์หน่อยนี่ครับนี่
หลานสาวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
นี่วันนี้ FC ก่อน
ติดตามด้วยนะคะ
ถึงกลาง
เอา
<laughs>
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นให้มันกินก่อนค่อยลอง แต่มันกินไม่ทันเดี๋ยวมันจะอืด
เปอร์เซ็นต์รอดนี่97เนาะ
ที่ผมนับมาเนี่ยมัน บ่เกิน10 ตัวประมาณ 7ตัวที่ผมนับ
นี่มันมาเหมือนหรือยังวะ
เมื่อ 7ตัวประมาณนี้
ได้ ครับเพราะผมสังเกตทุกเช้าทุกแลง
คือว่า ถือว่าอยู่ในอันนั่นที่เขาต้องการอ
ตอน ครับครับ
ยู่ในคา
ครับ
ลงไปเท่าไหร่ก็ 2,000 หรือ 1,000 ครับ
1,100แม่นวะ
ลงไป1,000 ตัวครับ
หนึ่ง
บ่มันบ่กว้างบ่มัน เขาคำนวณมึงแล้วว่า ตารางเมตรหนึ่งฝามัน ใส่ทำใดนะถ้ามันโตขึ้นมา อันนี้มันประมาณเท่าไหร่
อุ้มหนึ่งเขาเอิ้นอุ้มหนึ่งครับนี่
15 คูณ 8 คูณ 9นี่แหละมันก็บ่ใหญ่
อุ้มหนึ่ง
มันก็อยู่กับบ่อเนาะ
อยู่กับขนาดของบ่
เขา เพิ่นคำนวณมาแล้วว่าบ่อซ้ำนี่เลี้ยงซ้ำไหนซ้ำไหนแม่นบ่
อ่านให้มันพ้นตรงนี้ถ้ามันค้างตรงนี้เราปลาเราจะกินไม่ได้ อย่าเพี้ยงอย่าเพี้ยงใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
อาดำซ้ำ
ใจเย็นใจเย็น
แค่นี้ลงเลย ลงไหน
ไอ้นี่
พี่เลยพี่
ครับผม ฝากติดตามนะครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามันคืบหน้าไหนเดี๋ยวผมจะรายงานอีกรอบหนึ่งครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับผม ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับ คลิปนี้ก็คือมาติดตามอัปเดตให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันที่เฮาเลี้ยงปลามาเนี่ย ได้อาทิตย์ 2 อาทิตย์เต็มๆนะครับ ว่ามันใหญ่ส่ำใด เปอร์เซ็นต์รอดส่ำใดเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณ FC ที่เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นเป็นห่วงล่ะครับ ขอขอบคุณครับ คือว่ามันกับเปอร์เซ็นต์รอดอยู่ประมาณ 97% นะครับเนาะ ที่มาเบิ่งมื้อนี้นะครับ กะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อครับเด้อ ติดตามตาภาร channel เด้อครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับเด้อ การเลี้ยงปลาค่อนี่ครับ ว่าต่อไปมันจะเป็นจังไดนะครับ นี่ได้ 2 อาทิตย์ครับ สวัสดีครับ
โอ้